ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2566 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน มีนักเรียนจำนวน 141 คน โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวปลื้มจิตประเสรกัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ มีบริบทโดยผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ส่งผลให้ต้องทำงานหนัก และมีพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์ประเภทเหล้า เบียร์ และสูบบุหรี่ตามมา ซึ่งส่งผลให้นักเรียนอยู่ในสภาวะเสี่ยงจากการติดสารเสพติด จำพวกเหล้า เบียร์ บุหรี่ และมีผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ความสามารถ และคุณธรรมจริยธรรม ดังนั้นโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ จึงได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาอย่างต่อเนื่อง และได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมกับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนตามมาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด ซึ่งมีคณะกรรมการดำเนินงานในแต่ละห้องเรียนแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงการ หรือปัญหาการเรียน ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด และช่วยกันป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ และวัฒนธรรม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียนและมุมอับต่างๆ เช่น ห้องน้ำและบริเวณอาคารเรียน โรงเรียนมีการจัดทำประกาศและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทุกเดือน เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการป้องกันยาเสพติด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนได้มีการบันทึกข้อมูลและออกเยี่ยมบ้านเป็นประจำ และได้มีการสรุปรายงานข้อมูลนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ผ่านระบบ Care and Track Addiction in School System และบันทึกการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล SDQ โรงเรียนมีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง โดยวิธีการตรวจปัสสาวะที่ได้ความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองโน และมีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง โดยคุณครูประจำคลินิกเสมารักษ์ มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ ได้ดำเนินการให้คำปรึกษานักเรียน ทั้งที่มีปัญหาด้านยาเสพติด และนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่จะใช้สารเสพติด โดยมีการจัดทำห้องคลินิกเสมารักษ์ และได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการจัดประชุม สร้างความเข้าใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่านักเรียนที่ติดยาเสพติดเป็นผู้ป่วย และต้องได้รับการรักษา และควรปฏิบัติในการร่วมกันดูแล คือการสร้างกำลังใจ และให้โอกาสในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และในการดำเนินงานของคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนได้มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อให้คำปรึกษานักเรียนกลุ่มเสี่ยงภายในโรงเรียน เพื่อบำบัดและส่งต่อ มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์และช่องทางออนไลน์ คือเพจ Facebook ของโรงเรียน ในการรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดสำหรับผู้ที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสาร โดยสถานศึกษาได้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน สถานศึกษามีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์เพื่อให้ความรู้ และให้นักเรียนที่ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ เพื่อดูแลเพื่อนนักเรียน รวมทั้งคอยตรวจสอบสถานที่จุดเสี่ยงต่างๆในโรงเรียน เพื่อป้องกันกลุ่มเสี่ยงต่างๆ มาตรการที่ 5 ด้านการป้องกัน สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์เพื่อการป้องกันดังนี้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ความสำคัญและมีจิตสำนึกร่วมกันที่จะปกป้อง คุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมทั้งในหลักสูตรและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนให้ความรู้เสริมสร้างจิตสำนึก ทักษะชีวิต ภูมิคุ้มกันต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข โดยการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนให้ทั่วถึง ผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนจัดกิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดในสถานศึกษา ให้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน ได้แก่ การจัดกิจกรรม To be Number One การจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีป้องกันยาเสพติด และกิจกรรมกีฬาป้องกันยาเสพติด ผู้บริหารกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน และจัดมาตรการเสริมแรงให้แก่ผู้รับผิดชอบด้านยาเสพติดดีเด่น ด้วยการยกย่องชมเชย มอบโล่เกียรติบัตร ด้านยุทธศาสตร์ สถานศึกษาได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ ดังนี้ ยุทธศาสตร์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์การจัดเก็บระบบข้อมูลสารสนเทศ ยุทธศาสตร์การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือ รวมทั้งสถานศึกษามีแผนงานและโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นอกจากนี้โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ประกอบด้วยผู้บริหาร ตัวแทนครู ตัวแทนกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้ปกครอง ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวแทนนักเรียน และได้จัดให้มีการประชุมอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU โดยโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ มีการดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาว มีการกำหนดนโยบายและมอบนโยบายลงสู่ผู้ปฏิบัติ มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้อำนวยการ ครู และนักเรียน และได้มีการลงนามในข้อตกลง จากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำได้รับรางวัล และมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง ได้แก่ รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในระดับภูมิภาค รางวัลโรงเรียนดีศรีตำบล ผลงานระดับดีเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ในลำดับที่ 15 ของเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีคะแนน 96.65% ซึ่งอยู่ในระดับ AA โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ในระดับจังหวัด และได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 จำนวน 4 รายการ จากการนำเสนอข้อมูลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลเชิงประจักษ์และหวังให้เกิดผลประโยชน์ในการดำเนินโครงการต่อไป